ลอกยาง เม็ดยางไม่มีฟองน้ำนะครับ หรือ OX นะครับ ผมตั้งชื่อคอนเทนต์ว่า ลอกหนังอีเหี่ยวนะครับ ต้องใช้ความใจเย็นนะครับ แต่ว่าเราลอกยางเรียบมันก็ยังแบบมีฟองน้ำให้แบบวางมือเลยนะครับ แต่นี่ไม่มีฟองน้ำเลยลอกจากยางล้วนๆเลยนะครับผม ใจเย็นนะครับผม สู้ๆครับ ผมจะใช้เวลากี่นาที ผมตั้งเป้าน่าจะไม่เกิน3 นาทีนะครับ จบครบนะครับผม กำลังเอาขอบขอบออกมา ผมกำลังเอาขอบขอบมา อันนี้ก็ไม่หนานะครับ ประมาณ2ชั้นนะครับผม ไม่เท่าอันเมื่อวานยางเรียบที่3ชั้น จะให้เห็นภายในนะครับ รีซูมให้เห็นภายในนะครับผม ใช้ความเฉื่อย ยิ่งเราตีเฉยๆเรายิ่ง